สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้ก็เป็นปลายทางของสายนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3 โมง บ่าย 3แล้วนะครับ รถไฟก็จะออกประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็ถึงกรุงเทพประมาณ6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับขบวนรถก็มารอเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปรีวิวรถไฟกัน นครศรีธรรมราชกรุงเทพ Let's go อันนี้ก็เป็นชานชาลาที่1นะครับ สุดทางของขบวนนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งเข้า สถานีชุมทางเขาชุมทอง สถานีทุ่งสงนะครับ สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบนะครับ แล้วก็เข้ากรุงเทพไปเลย ช่วงที่นานที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงจังหวัด ประจวบชุมพรนะครับ เมื่อกี้สั่งข้าวร้านป้าไป ข้าวผัดกุ้งนะครับ เอาไว้กินบนรถนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้ทุกท่านนะครับ ที่มีตั๋วขึ้นบนรถได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาของขึ้นไปวางไว้บนรถก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ลงมาหาถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ทำรีวิว ของเราเป็นรถ ปรับอากาศนะครับ อยู่ ขบวนหน้าๆนะครับ ส่วนขบวนท้ายๆก็จะเป็นรถธรรมดานะครับ ตู้ชั้น3นะครับ นี่ก็เป็นขบวนรถที่เราจะต้องขึ้นไปนะครับคันที่5นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ของเราเลขที่นั่ง40นะครับ เตียงล่างมันเป็นตู้นอนนะครับ อ๋อนี่ โอ้40อยู่ตรงนี้เลยครับผม โอ้โห อันนี้39เดี๋ยว39นอนชั้นบนนะครับ นอนชั้นบนตรงนี้เลยของเรา นั่งฝั่งนี้แล้วก็นอนข้างล่างได้นะครับ โอ้เย็นดีเย็นเจี๊ยบเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจับจองที่นั่งสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตให้เราด้วยนะครับ ใครขึ้นรถไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับผม นี่แย่ไปได้เลยจ้า ชาร์จได้นะครับมีทุกจุดเลยนะครับ ทุกเบาะ แต่ข้างบนถ้านอนชั้น2อาจจะไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นนะครับเอาไว้ ปีนขึ้นครับเวลานอนนะครับ ปีนขึ้นตรงนี้ครับผม ปีนขึ้นไปนอนนะครับ เวลานอนก็จะมีผ้าม่านมาปิดให้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับบนรถ ส่วนห้องน้ำก็เดินข้ามตู้ได้นะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาซื้อเสบียงก่อน เราได้รถแล้ว ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะครับ รถไฟก็ออกตามเวลาครับผม เริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานี นครศรีธรรมราช โอเคครับผม เดินทางกัน Let's go.